เออไม่รู้ว่าใครแทงใครแล้วครับคุณสุภชิน
เดี๋ยวดูครับเดี๋ยวได้รู้จักครับไม่รู้ว่าใครจะรู้จักใครล่ะครับ
<laughs> เออมาแล้วครับผู้พันเสือเดินหน้าทันทีครับพยายามจะเน้นที่แข้งขวาเจอแข้งซ้ายหน้า
ล่าสุดผู้พันเสือนี่แพ้แตกให้กับเพชรกล้าศิษย์สารวัตรยุทธเอาไว้นะครับ
อืมหืม วงในผู้พันเสือขวางหน้าไว้เลยครับ
เอาละครับแยกออกมา
โอ้โหได้เลือดเลยครับ อ่าไม่รู้ว่าใครครับ
น่าจะเป็นผู้พันเสือนะครับแม่ยังไม่ได้แทงกันเลยครับเอ้าเริ่มแทงแล้วครับธนาคมสัน
อืมหืมผู้พันเสือกดแขนไว้ หมุนเหลี่ยมปักด้วยศอกซ้ายเจอเข่าซ้ายสวน
มาแล้วครับศอกขวาของผู้พันเสือ
อืมหืม
พยายามจะสอดแขนไล่แขนครับตีเลยครับ น่าจะเป็นบาดแผลเล็กๆครับของธนาผู้พันเสือครับ
โอ้ยปักด้วยศอกซ้ายสวนครับ คมสัน พยายามจะเสียบด้วยเข่าซ้ายโอ้ยเจอศอกขวาเลยครับ ผู้พันเสือพยายามจะเอาคืนเลยครับ
อ่าแล้วครับมาแล้วครับศอกขวาบ้างครับธนาผู้พันเสือเสียบยัดไส้ ธนาคมสันก็พยายามจะเหน็บแลกแล้วนี่แหละครับเดี๋ยวรู้จักครับใครจะรู้จักใครครับ
โอ้โหเอาละครับไม่รู้ว่าใครจะแทงให้รู้จักนะครับมาแล้วครับศอกซ้ายของผู้พันเสือกดแขนไว้หมุนเหลี่ยมขวางหน้าฟันด้วยศอกขวา
โอ้ย
โอ้ย
มา ฟันให้รู้จักครับ
โอ้โห
โอ้ฟันให้รู้จักได้นับซะแล้วครับธนาผู้พันเสือ
อื
โอ
ม้
ยได้นับตุนมาไว้ในกระเป๋าก่อนครับธนาผู้พันเสือเซียนฟารังสิตครับ
อ่า เจ้าของฉายาแทงให้รู้จักนี่เจอผู้พันเสือเจ้าของฉายาฟันให้รู้จักเลยครับ มาอีกแล้วก็ศอกขวา
ดุจริงๆครับวันนี้ผู้พันเสือ เอาละครับพยายามจะไล่แขนสู้ครับศอกซ้ายก็ได้ครับศอกขวาก็ดี
อืม โอ้แล้วดูครับเหน็บด้วยเข่าขวา พยายามจะกดแขนไว้ครับผู้พันเสือ
ครับเดินถีบซ้ายสกัดเอาไว้ครับ แม่ว่าคมสันอย่าตื่นตระหนกตกใจครับหนึ่งนับที่ได้เสียเพียงแต้มเดียวนะครับ
โอ้โอ้
เอ้าโดนอีกแล้วครับ โอ้โหเผลอมาโดนศอกครับ
โอ้ย เผลอไม่ได้ครับศอกขวาของผู้พันเสือนี่อันตรายเลยครับดูครับพยายามจะเน้นที่ศอกซ้ายคมสันต้องเบียดเลยครับ
แม่แต่คนที่ได้แผลแตกนั่นก็คือผู้พันเสือนะครับ
อืมบริเวณ
ถึงแม้ว่าจะได้นับมาก็จริง
โอ้บริเวณหน้าผากครับ คมสันพยายามจะทวงคืนเจอถีบซ้าย ผู้พันเสือโยกปักด้วยศอกซ้ายอีกแล้วครับดูครับหลวมไม่ได้เลยครับ
เดี๋ยวงัดเดี๋ยวแทงครับ โอ้คมสันเดินมาโดนศอกโดนแทงเสียบด้วยขวายัดไส้ เอาละครับคมสันยังเหนียวครับยังไม่ยอมครับ
อืม โอ้ คมสันดับเครื่องชนเลยครับ พยายามจะเบียดเข้ามา พยายามจะทำเกมของตัวเองครับ ขอแทงให้รู้จักสักครั้งนะครับแม่ล็อกในได้พยายามจะตัดล่างตีด้วยเข่าขวาหมดยกที่หนึ่งครับ ท่านผู้ชมกลับมาที่แม็กซ์สเตเดียมกันอีกครั้งครับโอ้โหต้องบอกว่าผู้พันเสือนี่สมชื่อเลยครับ ดุจริงๆครับเสือตัวนี้
กับทางด้านคมสันกำนันลีณุปราณบุรีในมุมแดงเจ้าของฉายาแทงให้รู้จักแต่โดนฟันมาแล้วครับยกแรกเสียนับไปครับ
โอ้
แต่ว่าท่านผู้ชมครับ น่าจะเป็นช็อตนี้แหละครับที่ทางด้านคมสันครับเล่นงานบริเวณหน้าผากกลางหน้าผากโอ้ย
โอ้ย
แตกเห็นเห็นเลยครับแต่ทางด้านผู้พันเสือมาเอาคืนเอาช็อตนี้ครับจังหวะแทงซ้ายของทางด้าน คมสันเจองัดเสยขึ้นมาเลยครับ เป็นศอกขวานะครับของทางด้านผู้พันเสือเอาแล้วครับยกที่สองครับ
ผู้พันเสือยังเป็นฝ่ายเบียดเข้ามาคมสันพยายามจะล็อกได้เจอศอกขวาเลยครับโอ้ดูครับแกฟันได้ทุกจังหวะจริงๆครับผู้พันเสือ
ครับมาอีกแล้วครับศอกซ้าย จับได้มัดได้ ตี เอาละครับแยกออกมาก่อนครับกรรมการ เป็นกรรมการใจดีนุบางประสร้อยครับ
อืม คมสันขยับเข้ามาเจอถีบซ้ายผู้พันเสือก็ไม่หนีแล้วปักศอกขวาสวนแล้วล็อกใน กดแขนได้เสียบด้วยเข่าขวาขึ้นทันที มาแล้วครับปักด้วยศอกขวาอีกแล้วครับหลวมไม่ได้ครับหลวมนี่มีแกมีศอกสลับตลอดเลยครับผู้พันเสือ
แต่ก็อย่าเพิ่งบุกเพลินครับทางด้านคมสันแกยังไม่ย่อท้อครับ เอาละครับแยกออกมา สันพยายามจะเดินเปิดเกมนะครับ ผู้พันเสือก็ไม่ถอยครับอย่าซ้ายวัดระยะ
ขยับมาถีบซ้าย
ครับ พยายามจะเล่นงานช่วงล่างครับ เอาละครับเริ่มเสียบแล้วครับทางด้านคมสัน กดมาแทงด้วยขวาไม่ถึงครับแม่ชักตัวกลับทันครับ
อืม ลองได้ตีด้วยขวาทันทีครับผู้พันเสือ
เอาละครับ พยายามวางซ้ายโอ้โหซ้ายเต็มเต็มครับ มาอีกแล้วครับแม่ขวาของทางด้านผู้พันเสือเป็นศอกแล้วทัดเข้ามาอีกที
อุ้ย
พยายามจะปักแหวกกาดครับทางด้านผู้พันเสือ นะครับจับได้เด้งตี พยายามจะออกแบบเน้นๆเลยครับ แต่อย่าผ่อนอย่าแผ่วนะครับทางด้านผู้พันเสือ
คมสันพยายามจะเบียดเข้ามากระแทกหมัดยับซ้ายทำลายจังหวะวางซ้ายวืดเจอลงโทษด้วยศอกขวาเลยครับ ผู้พันเสือนั้นแกรออยู่แล้วครับ
อ้าวโอ้โหกระโดดฤาษีบทยาครับ เอาละครับแข้งต่อแข้งครับแล้วหมัดชุดของทางด้านคมสันมาอีกทีวงในตี ครับแยกออกมาครับพยายามอาศัยความเก่าครับทางด้านคมสัน
คมสันขยับเข้ามาผู้พันเสือเล่นงานบริเวณลำตัวแม่พยายามจะเน้นที่ศอกขวาเจอศอกเงี้ยงปลาดุกเลยครับพยายามจะโชว์เลยครับผู้พันเสือ
ครับล็อกได้ลูดมาตี ผู้แกกดแขนเอาไว้ได้หมดเลยครับทางด้านผู้พันเสือ
คมสันขยับผู้พันเสือนี่ไม่หลวมเลยครับฟันด้วยศอกขวาสวนวงในแลกด้วยเข่าครับคนละดอกคนละที
มาแล้วครับเริ่มได้เสียงเชียร์บ้างแล้วครับทางด้านคมสันครับโอ้อาวุธหนักกว่าครับในช่วงนี้
อือหือ อย่ามาถีบซ้ายไว้เลยครับผู้พันเสือ พยายามจะเน้นที่ซ้ายหน้าแล้วครับคมสันเจอซ้ายหน้าของผู้พันเสือกดลงมาปักด้วยศอกซ้ายอีกแล้วครับ ล็อกในได้ฟันด้วยศอกขวาโอ้ย
แค่ฟันทีนี่ต้องบอกว่าเสียวหูฉีกเลยครับ เอาละครับล็อกได้คมสันตีเจอเหลี่ยมของทางด้านผู้พันเสือครับ
อืม
อย่าตัดขาครับโอ้กรรมการเตือนครับแล้วหมดยกที่สอง
โอ้โหต้องบอกว่ายังไม่ท้อครับคมสัน พยายามจะแทงให้รู้จักแล้วครับแต่ผู้พันเสือนั้นไม่มียอมอยู่แล้วครับ
โอ้ท้อไม่ได้ถอยไม่เป็นครับทางด้านผู้พันเสือทางด้านเจ้าคมสันครับเกมบีบให้ต้องเดินครับเพราะว่ายกแรกนั้นเสียนับไป แต่ว่าเริ่มจะทำเกมมาได้ดีเหมือนกันครับเพราะว่าความแข็งแรงครับของทางคมสันครับ โอ้จับในแทงครับ แล้วนี่ครับกระแทกหมัดแต่จังหวะสวนศอกของทางผู้พันเสือครับแต่ละดอกแต่ละทีนี่เสียวจริงๆครับ โอ้โหดูครับ
ดูครับ แกโถมมาทั้งตัวเลยครับจังหวะฟันศอกขวาของผู้พันเสือ อย่างที่คุณสุภชินเรียนเลยครับเสียวหูฉีกจริงๆครับเอาแล้วก็ว่ากันต่อยกที่สามครับ
เอาละครับเดินเครื่องต่อครับทางคมสันเริ่มจะแทงให้รู้จักแล้วครับ เสียบขวามา ผู้พันเสือพยายามจะตบโอ้โหจังหวะไล่แขนครับมีศอกอีกแล้วครับ
หลวมไม่ได้เลยครับ หลวมนี่เจอศอก อย่ามาวางแข้งขวาสวนพยายามจะสวนด้วยหมัดครับคมสันเจอเข่าซ้ายแล้วพยายามจะตั้งกำแพงคาไว้ครับผู้พันเสือล็อกในได้ตีด้วยขวา
กำมัดมาเด้งด้วยซ้ายครับ โอ้โหนี่แหละครับความเก่าครับแกเลือกออกจังหวะที่ได้เปรียบครับทางด้านผู้พันเสือครับคมสันไล่เข้ามาใหม่เจอกำแพงเข่าพอมาจิ้มด้วยหมัดขวาเจอสวนด้วยเข่าครับ
พยายามจะเน้นที่หมัดขวามากขึ้นแล้วครับคมสันทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสองแต่เจอเข่าขวาสวนล็อกในตีด้วยซ้าย
มาครับแทงด้วยซ้ายครับแทงด้วยซ้ายแม่ผู้พันเสือพยายามจะโต้ครับต้องเถียงนะครับไปยืนให้คู่ต่อสู้ได้ใจนี่ไม่ดีครับ
อยากจะมาทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสอง แล้วพยายามจะล็อกในเสียบด้วยเข่าขวาผู้พันเสือก็สวนด้วยเข่า
เอาละครับเริ่มมีอาการอาการไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับทางด้านผู้พันเสือ
อืม
โอ้โหมีแผ่วครับมีแผ่วครับ
อืมคมสันเบียดเข้ามาเจอแข้งซ้ายแล้วเสียบด้วยเข่าซ้ายคืนล็อกในได้ตีด้วยซ้าย
เอาละครับเล่นเข้ามาอีกครั้งครับทางด้าน เจ้าคมสันครับ ครึ่งทางของยกสุดท้ายครับขยับกระชับพื้นที่ เอาละครับกรรมการเบรกเกมเตือนเลยครับ
อื ม
เตือนไปที่ทางด้านผู้พันเสือครับที่ถอยหลังเยอะเกินไป เอาละครับมีช้างงักติดหลังเลยครับทางด้านผู้พันเสือ
โอ้โหเอาละครับคมสันล็อกในได้ตีด้วยซ้ายเจอเข่าขวาสวนพยายามจะกดคอมาตีแล้วครับคมสัน
เอาละครับพยายามจะเร่งบ้างครับทางด้านผู้พันเสือ เอาละครับแยกออกมา
อือหือ ขยับมาตัดล่างแล้วเสียบด้วยขวาครับคมสันขวางหน้าผู้พันเสือพยายามจะสวนด้วยเข่าซ้ายตีด้วยเข่าขวา
นี่แหละครับออกอาการค่อนข้างชัดกันนะผู้พันเสือเรื่องความช้าสปีดครับ เอาละครับไล่เข้ามาใหม่ครับโอ้โหยังวางแข้งได้อยู่เกี่ยวได้ หักไม่ลงครับ
อือหือคมสันทิ้งด้วยหมัดขวาวางแข้งขวาแต่ยังไม่รอดการเลยครับล็อกในได้ ผู้พันเสือเสียบด้วยเข่าซ้าย
เอาละครับจับได้ แยกออกมาครับแยกออกมา สามสิบวินาทีสุดท้ายครับ
วางแข้งซ้ายสวนเจอแข้งขวาล็อกได้ตั้งกำแพงขาไว้เลยครับผู้พันเสือ
โอ้พยายามจะใส่ความเก๋าแหละครับ เอาละครับกระชับต่อครับพื้นที่ ผู้พันเสืองางวางด้วยซ้าย ขยับ วิ่งเอาคืนครับนี่ครับแลกแข้งกันครับ วงใน ตีมาผู้พันเสือคืนได้ไหมไม่ได้ครับช้าเกินไปครับ
กดแขนได้แต่ยังคืนไม่ถนัดครับ คมสันเบียดเข้ามา
เอาละครับเบรกเกมเตือนครั้งที่สองครับ
อือหือ
โดนเตือนอีกแล้วครับใบเหลืองครับ
อ่าคมสันเบียดเข้ามาเจอแข้งขวา
เอาละครับท่านผู้ชมครับครบสามยกเรียบร้อยแล้วครับ ในคู่ที่สี่ของรายการครับรุ่นพิกัดห้าสิบกิโลกรัมระหว่างทางด้านคมสันกำนันลีณุปราณบุรีครับเจ้าของฉายาแทงให้รู้จักจากประจวบคีรีขันธ์กับผู้พันเสือเซียนฟารังสิตครับนักชกจากนครราชสีมา ดูภาพช้าครับทิ้งด้วยศอกก่อนครับ ทางด้านผู้พันเสือพยายามจะตั้งกำแพงเอาไว้ครับแต่ว่ายิ่งเดินยิ่งต้องบอกว่าแข็งแรงและแข็งแกร่งได้ใจไปด้วยครับทางด้านคมสัน ดูครับจับได้ตีด้วยขวาทันทีเอาละครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไปบนเวทีครับ
และหลังจากผ่านไป สาม ยกครับ ช่วงนี้เราไปลุ้นรางวัลพิเศษกันก่อน Before we go to the judges' decision, let's check out the fighter prize.
Sponsored by the Max Muay Thai mobile app. Get ready for the hardcore trademark Max Muay Thai action and watch our shows every day of the week worldwide. Download now from the Google Play and i O S stores.
Fighter for red corner, blue corner, no prize.
Max Muay Thai mobile app.
มุมแดงนะครับ รับไปเลยเงินรางวัล fighter ห้าพัน บาท
Red corner win a fighter prize of five thousand baht.
Ladies and gentlemen, after three rounds of action, we go to the judges' scorecard for the winner. Draw Summer.
อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องนี้ไปเลยครับ พักแป๊บเดียวเดี๋ยวเรากลับมามันกันต่อ Don't go anywhere. We will come back after the break. This is the champion Muay Thai.